ด่วนอ๊อด คีรีบูนศิลปินชื่อดังยุค 80 เสียชีวิตแล้วจากอาการป่วยมะเร็งสมอง สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีเรื่องสุดช็อก เมื่อเกิดการสูญเสียอีกหนึ่งครั้งกับตำนานนักร้องสตริงชื่อดังในยุค 80 อ๊อด คีรีบูนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิป ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ชมพูฟรุตตี้โพสต์ Facebook อาลัยอ๊อด คีรีบูนศิลปินชื่อดังเสียชีวิตจากอาการป่วยมะเร็งสมอง พร้อมให้กำลังใจครอบครัวถมยาปริวัติขณะที่เพจอ๊อด คีรีบูนแฟนคลับเผย จากไปเมื่อเวลา 22:15 น.ค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสุทธิพงษ์วัฒนจังหรือชมพูฟรุตตี้ศิลปินชื่อดังยุค 80 โพสต์ Facebook สุทธิพงษ์เคนนี่วัฒนจังว่านายรณชัยถมยาปริวัติหรือที่รู้จักกันดีในชื่ออ๊อด คีรีบูนอายุ 57 ปี นักร้องชื่อดังในยุคเดียวกัน ได้เสียชีวิตลงแล้ว โดยระบุข้อความว่าอำลาอาลัยเพื่อนรักอ๊อด คีรีบูนขอร่วมกันส่งกำลังใจให้เอ็กซ์น้องเอิร์กและครอบครัวถมยาปริวัติด้วยนะครับ จากนั้นบุ๋มจุฑามาศอิสรานุกฤษภรรยาของชมพูฟรุตตี้ได้ใช้ Facebook จุฑามาศวัฒนจังเข้ามาคอมเมนต์ว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวออสด้วยนะคะ RIP นะออสก่อนที่คุณอีทอรุยาพุทธินันท์ประธานมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์ภรรยาของเต๋อเรวัตพุทธินันท์ใช้ Facebook อรุยาพุทธินันท์เข้ามาสอบถามว่าเป็นอะไรคะชมพูจึงตอบว่ามะเร็งสมองครับพี่คิดถึงพี่เต๋ออยู่เมื่อวันก่อนเองครับขณะที่เพจอ๊อด คีรีบูนแฟนคลับโพสต์ข้อความระบุว่าฝากรักฝากใจถึงกันฝากความผูกพันที่มีฝากทุกสิ่งล้วนดีๆฝากไว้ให้จดและจำ 22.15 น.เป็นเวลาจากลาแต่แต่ละคนยังคงต้องทำหน้าที่ต่อไปกายหยาบของพี่อ๊อดทิ้งไว้บนโลกใบนี้พร้อมกับส่งต่อคำสอนที่ดีให้ถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างส่งต่อให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่กับแฟนเพลงที่เป็นที่รักทุกคนกับลูกศิษย์ลูกหาส่วนกายทิพย์ของพี่อ๊อดคงไปร้องเพลงที่สวงสวรรค์ตามที่เคยรับปากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่วัยรุ่นว่าต้องร้องเพลงให้ดังๆและให้ดังถึงชั้นฟ้าและคงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในรูปแบบตัวตนของพี่อ๊อดเหมือนเคยในนามของครอบครัวพี่อ๊อดขอขอบคุณทุกๆความรักความปรารถนาดีความห่วงหาอาทรที่มีให้พี่อ๊อดเสมอมาขอบคุณครับ ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจาก Facebook อ๊อด คีรีบูนแฟนคลับและขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก Daily News Online นะครับ ทางช่องก็ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของอ๊อด คีรีบูนศิลปินชื่อดังในยุค 80 ที่หนึ่งในนั้นแอดมินเองก็เป็นแฟนคลับที่ติดตามฟังเพลงอ๊อด คีรีบูนมาตั้งแต่สมัยตัวเองเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ ช่วงนี้เราได้สูญเสียตำนานของศิลปินชื่อดังไปหลายท่านกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรศักดิ์ส่องแสงเมื่อไม่กี่วันมานี้ และมาวันนี้ก็เป็นข่าวของอ๊อด คีรีบูนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากการจากไปของศิลปินชื่อดังทั้งสองท่านในครั้งนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ